เก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับ ภาพสวยๆยามเช้า อันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ภาพดอกบัวยามเช้า สวยๆ แดดเริ่มออกมันย้อนแสงไง จะมองเห็นภาพไม่ชัด ดอกบัวยามเช้า <laughs> มาหลายรอบแล้วมาสาย มาถ่ายไม่ทัน พอสายๆหน่อยดอกบัวก็จะหุบแล้วครับ อืม โอเคนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ